สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์ปฐมาวาส ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ วัดโพธิ์ปฐมาวาส สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย อุโบสถและศาลาการประเรียนสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์โดยพระยาศรีสมบัติจางวาง บุญสินณสงขลาผู้ตรวจราชการพิเศษเมืองสงขลา ได้รับบูรณาการครั้งใหญ่ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 4 โดยเจ้าพระยาวิเชียรคีรีบุญสังณสงขลาผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลา รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 6 ปีพุทธศักราช 2464 ได้เปิดสำนักศาสนศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมและบาลี เป็นแห่งแรกของจังหวัดสงขลาพระครูปราโมทโพธิคุณอิ่มเตชะบุญโยเจ้าวาดได้บูรณะพัฒนาสืบต่อ ตั้งแต่พ.ศ.หรือปีพุทธศักราช 2525 เป็นต้นมามีโบราณวัตถุ ที่สำคัญกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติหรือของชาติ เมื่อวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2528 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกฐานะจากวัดราชเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่ 2 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2546 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชม โบราณสถานนะครับ ซึ่งอยู่ภายในวัด ท่านครับอันนี้เป็น
วิหาร
วิหารนะครับเรียกว่าวิหารอะไรเอ่ย เป็นวิหารนะครับท่าน
เป็นวิหารเป็นวิหาร
ครับสำหรับ ประกอบศาสนาพิธี นะครับต่างๆ ท่านครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปในพระอุโบสถนะครับ ซึ่งมี ประติมากรรมเกี่ยวกับฝาผนังนะครับ และพิเศษสำหรับวันนี้ก็มี พัทธสีมาคู่หรือพัทธสีมาสองใบนะครับ ซึ่งหาดูได้ยากตามวัดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านเวียนรอบ พระอุโบสถก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปที่พระอุโบสถนะครับ ไปดูพระประธานและจิตรกรรมฝาผนัง นะครับ ที่มีเรื่องราวที่จะเล่ากันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวแล้วก็ หลายๆท่านนะครับ ได้มาอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้แล้วนะครับ ครับ ภาพนี้ครับเป็นภาพที่ จะโชว์ซึ่งเกี่ยวกับทั้งสองศาสนาที่ได้รวบรวมเอาเป็นกิจกรรมฝาผนังนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้เสวนากันว่ากิจกรรมฝาผนัง ที่ พระอุโบสถนี้นะครับ สร้างเมื่อพ.ศ.เท่าไหร่ช่างประมาณไหนนะครับ ตอนนี้เป็นพระประธานนะครับ พระประธานในอุโบสถ ครับสำหรับพระอารามหลวง ต้องเรียกว่าพระอุโบสถนะครับ ถ้าวัดธรรมดาสามัญเขาเรียกว่าอุโบสถเฉยๆแต่ถ้าพระอารามหลวงต้องใส่คำว่าพระอุโบสถครับท่าน ผมจะพาท่านไปดูฝาผนังรอบๆพระอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ จากนี้ผมจะพาท่านไปอยู่ที่หน้าพระอุโบสถนะครับจะมีเจดีย์3 องค์ด้วยกันนะครับ ด้านหน้าพระอุโบสถ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ